สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพรวา ซัดดาราไม่ใช่สนามอารมณ์เป็นซึมเศร้าส่วนหนึ่งจากชาวเน็ตแม้ความรักครั้งเก่าระหว่างแพรวา ณิชาภัทรและหน่องธนาจะปิดฉากไปแล้วแต่ดราม่าจากชาวเน็ตกลับไม่จบง่ายๆเพราะฝั่งของแพรวาต้องเผชิญกับการถูกด่าในโซเชียลไม่จบไม่สิ้นล่าสุดแพรวาเปิดใจถึงเรื่องนี้ยอมรับว่าต้องเผชิญกับอาการป่วยจากโรคซึมเศร้าเพราะบางส่วนจากคอมเมนต์ชาวเน็ตคนเราต้องด่ากันขนาดนี้เลยเหรอที่ผ่านมาเงียบมาตลอดพูดก็โดนด่าไม่พูดก็โดนด่าคิดว่าเข้าวงการมาไม่ได้มาเป็นสนามอารมณ์ใครหลังจากนี้คิดว่าจะไม่ยอมเพราะส่งผลต่อสุขภาพได้แคปทุกคำด่ารวมถึงได้ไปแคปในโปรไฟล์คนด่าไว้แล้วด้วยยืนยันว่าทุกคนที่ด่ามีตัวตนถ้าฟ้องจริงจะไม่รับกระเช้ารับเงินสดที่ผ่านมาเตือนหลายรอบแล้วคิดว่าการที่นักแสดงศิลปินเป็นซึมเศร้าส่วนหนึ่งเป็นเพราะการถูกด่าจากชาวเน็ตอยากจะฟ้องเอาเงินไปทำบุญอย่างตัวหนูเองจริงๆก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้นแต่หนูก็ไม่เคยคิดจะไปด่าใครคนเรามันใช้ชีวิตด้วยพลังบวกถ้าอยากพลังลบก็ได้จ้าเจอกัน ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ